สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มีรถกระบะน่าสนใจคันหนึ่งนะฮะเป็นปี 2013 เป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะฮะตัว 2.5 EVN Turbo เกียร์แมนนวลนะครับหรือเกียร์ธรรมดาที่ทุกคนกำลังมองหากันอยู่ นะฮะมีลูกค้า request กันมาเยอะมากสำหรับกระบะ 4 ประตูยกสูงปี 13 หน้าแชมป์นะเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2,500 คันนี้ต้องบอกว่าสภาพภายในภายนอกใหม่กริบเลย อันนี้คือสภาพรถเดิมๆก่อนปรับสภาพนะฮะ รถสวยมากๆ คันนี้ต้องบอกว่าใช้งานน้อยจริงๆนะวิ่งแค่ไม่ถึงแสนโลนะคันนี้วิ่งแค่ 60,000 กว่าโล อันนี้เรา warranty ในส่วนของการใช้งานเนี่ยรถไม่มีการชน ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีจมน้ำพลิกเครื่องพลิกคว่ำกับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอน นะฮะวันนี้เรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันนะฮะเป็นกระบะนะฮะยอดนิยมนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ 4 ประตู เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะฮะ4ประตูเกียร์แมนนวลเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซล นะเป็นรุ่น 2.5e นะครับผมรายละเอียดก็สวยงามเดิมๆ ได้สีขาวนะกระจังหน้าก็มาพร้อมริ้วโครเมียม แล้วก็มีตัวตะแกรงที่เป็นสีเทาด้านในสวยงาม นะครับ นี่ครับสวยๆเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะได้สีขาวด้วยแล้วก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะฮะรุ่นนี้นะฮะเป็นกระบะ4ประตูนะครับมาพร้อมชุดโคมไฟ multi-reflector นะฮะไฟสปอตไลท์มีครบ แล้วก็ส่วนของด้านข้างก็มีกระจกมองมุมมาให้ด้วย นะครับแล้วก็มีตัวระบายอากาศที่ฝากระโปรงนะฮะตัวระบายความร้อน นะเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนะฮะตัว E นะฮะ 2.5e ยกสูง 4 ประตูนะครับตัวแม็กก็แม็กเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นยาง Bridgestone ดอกยางก็ยังใช้งานได้ดี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นตัว Hilux นะ VN Turbo เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ อัตราเร่งก็ดีมากๆนะครับเหยียบติดเท้าดีสำหรับตัว VN Turbo นะฮะ กระจกเป็นโครเมียมนะครับพับเก็บระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวด้วย ที่กระจกมองข้างนะครับมือจับเป็นโครเมียมมีเบ้ากันรอยเป็นโครเมียมให้ครบ นะฮะรายละเอียดรถสวยเดิมๆตัวกาบบันไดข้างนะฮะเป็นสีเงินนะฮะเป็นอลูมิเนียมสีเงินมีพลาสติกดำตัดขอบ นะเดิมๆคู่ตัวนะครับคันนี้ เป็น4ประตูยกสูงนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยพร้อมกันสาดทั้ง4บานกระจกทุกบานนะฮะแท้จากโตโยต้าทุกบานไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะครับแท้จากโตโยต้าทุกบานไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะครับผมทั้งหน้าหลังซ้ายขวาเดิมๆทุกบานเลย นะไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับ รถไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำไม่มีอุบัติเหตุใหม่แน่นอนคันนี้รับประกันเลยนะฮะรถสวยๆเป็นตัว Prerunner นะครับ4ประตูยกสูง นะครับที่พร้อมใช้งานแล้วก็ที่สำคัญ นะราคาดีด้วยนะครับผม ราคาดีด้วยคันนี้ราคา 400,000 กว่าบาทเองนะครับสำหรับรถกระบะ 4 ประตูราคา 480,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะ 480,000 บาทถ้วนใครสนใจรีบเลย นะครับกระบะ 4 ประตูใช้งานเดิมๆนะเป็นรุ่น 2.5e นะฮะ Vigo Champ 4 ประตู ของใจมหาชนสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ด้านหลังก็สวยงามเดิมๆนะฮะตัว liner นะด้านหลังนี่นะครับ เดิมๆเลย นะรถก่อนปรับสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะฮะ ด้านหลังไม่มีเฉี่ยวชนนะฮะกันชนไม่มีเบี้ยวไม่มีลักยิ้มเดิมๆนะตัวไฟก็ใสสะอาดดี นะครับรายละเอียดด้านข้างเดิมๆซุ้มล้อมีให้ครบ นะ มาดูด้านในกันหน่อยว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหนสำหรับรุ่นนี้ นี่นะครับด้านในนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าด้านในก็สวยงามตามสไตล์ของ Vigo เลย นะเป็นสีครีมนะฮะ two-tone สีครีมตัดกับสีเทานะครับนี่ครับ แผงประตูเดิมๆนี่ฮะ แผงประตูเดิมๆของ Vigo Champ เลยนะฮะ สีเทานะมีการบุเป็นบุผ้ามาให้เป็นผ้าเป็นรูตะข่ายแบบนี้ นี่แหละฮะบ่งบอกถึงความเป็น Vigo Champ นะฮะ รถมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ดูพวงมาลัยนะฮะรายละเอียดพวงมาลัยต่างๆไม่มีสึกเลยนะดูหัวเกียร์นะฮะลูกค้าดูหัวเกียร์เดิมๆมากนะฮะ ไม่มีรอยก่อนไม่มีรอยสึกคอนโซลหน้าสวยกริบ เหมือนรถไม่ได้ค่อยได้ใช้งานนี่ซื้อไปจอดเลยนะฮะเนี่ยวิ่งแค่ 60,000 กิโลเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ให้ดูนะฮะโชว์เลขไมล์ให้ดูเลย ตัวเบาะนี่คือเบาะเดิมๆคู่ตัวนะฮะนี่คือเบาะเดิมๆคู่ตัวนะฮะ นี่นะครับ รถซื้อไปจอด นะฮะไม่ได้ใช้งานนะฮะคันนี้ คอนโซลนี่ใหม่มากริ้วรอยนะฮะรอยหมึกรอยปากกาหรือว่ารอยคราบดำอะไรต่างๆไม่มีเลย นะครับดูรายละเอียดการใช้งานนะฮะดูพวงมาลัยผิวพวงมาลัย นะฮะดูผิวพวงมาลัยนะฮะคงสภาพสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็ตัวผิวหัวเกียร์นะฮะ นี่ครับสภาพสมบูรณ์มากๆเป็นเกียร์ manual 5 speed นะคอนโซลแอร์นะครับ วิทยุ FM MP3 นะฮะเดิมๆคู่ตัว รายละเอียดสวยมากๆคันนี้นะฮะ ตัวนี้ก็มีตัวล็อกเทคมาให้ด้วยนะฮะด้านล่างนะฮะในส่วนของ แป้นเบรกต่างๆก็สมบูรณ์นะมีตัวล็อกเทคมาให้ด้วยคันนี้นะครับ นี่ครับกระจกพับไฟฟ้านะฮะปรับไฟฟ้า ระบบ central lock มีให้ครบนะครับ สวยมากๆคันนี้นะฮะสภาพเดิมๆเลย และดูการใช้งานดูการขึ้นลงดูเพจดูริ้วรอยต่างๆเนี่ยน้อยมากๆนะครับ นี่นะฮะ สติกเกอร์ต่างๆนี่อยู่ครบเลยนะฮะนี่ครับ หัวน็อตนี่เดิมสนิทเลยไม่มีการถอดไม่มีขยับ นี่นะฮะสวยงามเดิมๆคันนี้นะ Toyota Vigo Champ นะฮะ Prerunner 4 ประตู 2.5 ตัว E นะครับสวยงามสภาพเดิมกริบมากเลย ทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังนี่เดิมสนิท นี่นะครับ เบาะไร้ริ้วรอยไม่มีฉีกขาด ใหม่มากๆ เหมือนรถป้ายแดงเลยทีเดียว ผมบอกเลยว่า <laughs> วีโก้รุ่นนี้นะครับสภาพแบบนี้หายากมากในตอนนี้นะฮะ หายากมากในตอนนี้ใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มมากๆนะครับใครได้คันนี้ไปใช้คุ้มมากๆ โดยเฉพาะลูกค้าที่อยู่โซนต่างจังหวัดที่ชอบเกียร์ธรรมดา นะฮะเครื่อง 2.5 นี่ก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลย แล้วราคานี้ได้มากเลยนะฮะ 480,000 บาทเท่านั้นนะครับราคา 480,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ คุ้มสุดๆ ในสีขาวด้วย Prerunner ยกสูงเกียร์ธรรมดา 5 สปีด นะรุ่น 2.5 ตัว E เชื้อเพลิงดีเซล นะครับรถสวยกริบเลยนะฮะ รถสวยกริบเลยคันนี้นะครับ อ่ะฮะได้เวลามาสตาร์ทเครื่องดูในส่วนของการใช้งานเลขไมล์ต่างๆนะคันนี้เป็นเกียร์ manual นะฮะ5 สปีด นี่แหละครับ นี่คือเลขไมล์ที่เราไม่มีการกอไม่มีการเปลี่ยนนะฮะมาไมล์มาเท่าไหร่เราก็แจ้งตามตรงเดิมๆเลยคันนี้ไมล์มาที่ 66,873 กิโลเมตร นี่รถปี 2013 นะครับไม่มีการเปลี่ยนเรือนไมล์ไม่ได้มีการกอไมล์ทั้งสิ้น คุณดูนะฮะรายละเอียดต่างๆ ลูกค้าดูนะฮะดูคอนโซลด้านหน้านะฮะผิวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันใหม่มาก นะฮะปกติการใช้งานรถเนี่ยปี 13 เนี่ย นะคอนโซลด้านหน้าหรือว่าพวงมาลัยผิวพวงมาลัยเนี่ยมันต้องมีการสึกกร่อนมากกว่านี้ อันนี้คือรถเหมือนไม่ได้ใช้งานเลย ซื้อไปจอดดูผิวพวงมาลัยดูผิวหัวเกียร์นะฮะ แล้วก็ตัวมือจับแผงประตูต่างๆ หรือว่าพนักพิงต่างๆ ตรงเนี้ย นะริ้วรอยแทบไม่มีเลย นะแล้วก็รอยสีรอยถลอกอะไรไม่มีเลย นี่นะฮะคอนโซลต่างๆ พวกนี้คือผิวที่เราสัมผัส ถ้าเราใช้งานเยอะๆเนี่ยผิวสัมผัสตรงนี้จะสัมผัสบ่อยมากตรงพวงมาลัย หัวเกียร์ นะฮะแล้วก็คอนโซลด้านตรงนี้พนักพิงต่างๆ นี่นะฮะริ้วรอยมันไม่มีเลย รถคันนี้ใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเป็นรถเดิมนะแล้วก็ใช้งานน้อยๆนี่คือไมล์เดิมๆแล้วไม่มีการกอไมล์นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์ถึงไมล์จะมา 200,000 กว่า เราก็แจ้งตามตรงว่า 200,000 กว่า อันนี้ไมล์มา 60,000 เราก็แจ้งตามตรงไมล์มาแสนกว่าเราก็แจ้งตามตรงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถทุกคันไม่มีการกรอไมล์ไม่มีการปรับเลขไมล์นะครับที่เราไม่ทำนะฮะที่เราไม่ทำ นะครับแจ้งตามตรงเราวัดกันด้วยคุณภาพสินค้าดีกว่านะไม่ต้องไปกอให้เสียความรู้สึกนะครับเราเปิดบริการมา 21 ปีแล้วนะฮะบริษัทใหญ่ชัดเจนนะครับผมนี่นะฮะ รายละเอียดรถเดิมๆเลยนะฮะวิทยุเครื่องเสียง นี่ครับ แจ๋วมาก นี่นะฮะเป็นรถที่คลาสสิกแล้วก็ คือมันน่าใช้ตลอดกาลสำหรับรุ่นนี้นะฮะเป็นรถที่น่าใช้กันน่าใช้ตลอดกาลเป็นรถที่คลาสสิกแล้วก็เป็นรถที่ครองใจมหาชนมากมากเลย Vigo Champ ปีเนี้ยปี 2013 เนี่ย แล้วก็ได้4ประตูแล้วก็หัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบว่า ดีไซน์ออกมาได้ถนัดมืออ่ะเนาะหัวเกียร์มันไม่ต่ำจนเกินไป นะหัวเกียร์ไม่ต่ำคันเกียร์ไม่ต่ำจนเกินไปแล้วก็เวลาขับต่างจังหวัดเนี่ยมันได้ feel อ่ะมันสนุกอ่ะเนี่ยฮะมันได้ feel มันสนุกแล้วก็ ผมว่าคนที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัดชอบ นะสำหรับรถรุ่นนี้นะเพราะว่าหนึ่ง ลูกค้าไม่ต้องมากังวลเรื่องของการใช้งานดูนะฮะเลขไมล์เดิมๆแล้วก็รายละเอียดโดยรวมมันสมเหตุสมผลนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลนะฮะ หัวเกียร์คอนโซลนะฮะพวงมาลัยต่างๆนะฮะหรือผืนผิวที่มันสัมผัสบ่อยๆอย่างเช่นเบาะตรงเนี้ย นะเช่นเบาะเนี้ยดูฮะ เบาะนี่คือเบาะเดิมคู่ตัวนะฮะนี่ครับดูผิวเบาะนะฮะ ดูนะฮะเบาะไม่มียับไม่มีรอยแตกเลย นะแล้วก็ดูคอนโซลต่างๆมันสวยอ่ะมันกริบอ่ะ ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะรถมันสวยจริงๆนะฮะ ก็มันเข้ามาใหม่แล้วก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยจับจองเป็นเจ้าของกันสำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่ผมว่าไม่ควรพลาดเลย รถรุ่นนี้นะฮะปีนี้นะฮะสภาพแบบนี้ผมว่า หายากจริงๆ ผมรับประกันเลยว่าหายากจริงๆสภาพแบบนี้รถปีนี้นะ ฮะบางคันก็มาแบบว่าเยินมาเลยนะฮะบางคันนี่นะไมล์น้อยจริงนะบางรุ่นที่อื่นนะไมล์น้อยจริงแต่ว่า ในการ ความสมเหตุสมผลนะเรื่องของพวงมาลัยผิวเกียร์ต่างๆเนี่ยหรือแม้ทั้งตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งต่างๆดูนะฮะผิวสัมผัสมันยังโอเคอยู่ฮะมันสมเหตุสมผลกับเลขไมล์ตรงนี้ นะฮะผมว่ามันโอเคนะในความรู้สึกของผมนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้นะฮะราคา 480,000 บาทเท่านั้นกับ Toyota นะครับ Vigo Champ Prerunner 4 ประตูเกียร์แมนนวลรุ่น 2.5E นะฮะ VN Turbo ปี 2013 เข้ามาอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วในราคา 480,000 บาท เลขไมล์ก็ตามที่แจ้งเลย 60,000 กิโลคุ้ม เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะฮะตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์คันนี้กันต้องบอกว่าเครื่องยนต์นี้คือยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ล้างยังไม่ทำความสะอาดเลยดูมาดูคันหน้ากันก่อนเลยอันดับแรกนะฮะดูฮะตัวขอบยางตรงนี้นะฮะเดิมๆเลย นะขอบยางเพราะว่ามันจะมีตัวในส่วนของขอบยางที่กันตรงนี้ไว้ นะตัวรอยดำตรงนี้นะฮะฝากระโปรงเดิมๆเลยแล้วก็มีโค้ดต่างๆอยู่ครบเลยพวกเม็ดอาร์ตพวกนี้สวย นะเดิมหัวน็อตเดิม นะครับหัวน็อตเดิม นี่นะฮะฝากระโปรงเดิมๆนี่นะตะเข็บรอยซีลต่างๆนี่มันเดิมเลยนะฮะ นี่ฮะตะเข็บรอยซีลต่างๆนะฮะเดิมเลย นี่นะฮะ นะรวมไปถึงหัวน็อตต่างๆเหมือนเดิมนะไม่มีการถอดไม่มีการเคลมสีแก้มต่างๆเดิม นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวเพจนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ นี่แหละฮะ Toyota Vigo Champ นะฮะ4ประตู Prerunner ยกสูงนะฮะ เกียร์ธรรมดารุ่น 2.5E ปี 2013 ในราคา 480,000 บาท เลขไมล์ตามที่แจ้งเลยนะแล้วก็สภาพเดิมๆตามที่รีวิวเลยใครสนใจคันนี้นะอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้เอาไว้ใช้งานนะครับในราคาเบาๆ 400,000 กว่าๆก็เรียนเชิญนะฮะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 095 056 6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการฝากคันนี้ไว้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด แล้วก็สภาพแบบนี้คุณภาพแบบนี้หายากมากๆสำหรับรถปีนี้ นะกับเลขไมล์ 60,000 โลนี่หายากจริงๆนะแล้วก็สภาพนี้หายากจริงๆใครสนใจคันนี้รีบโอนจองล็อกรถเป็นเจ้าของกันด่วนนะฮะโอนจองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นสามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลการโอนจองที่เบอร์ 095 056 6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับไม่ควรพลาดเลยคันนี้สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม